พวกเจ้าตั้งใจจะสู้กับนครหลวงจริงๆอย่างนั้นน่ะเหรอ
มันแน่อยู่แล้ว
โนบุเซรินะเป็นศัตรูที่พวกเจ้าเคยกำจัดมาแล้วก็คงจะมีแววชนะแต่ว่าจะได้ประเมินผู้เคียวต่ำไปหรอ
สำหรับนักรบแล้วการได้ตายเพื่อผู้เป็นนายถือเป็นเรื่องมีเกียรติอย่างสูงไม่ใช่เหรอ
บังอาจนัก
ว้าวยอดไปเลยนะเนี่ยเหรอปืนใหญ่ของนครหลวง
มาทำอะไรที่หมู่บ้านนี้
เผาหมู่บ้านนี้ให้สิ้นซากเปลวเพลิงสีแดงฉาน จะเป็นเปลวเพลิงเฉลิมฉลองให้กับคุณชาย
分かり合えることも分かち合うことも歌方のように時の砂に紛れ掴みきれないと諦めてたあなたに会うまではどれくらい痛みを一人で抱えてきてたの。どれくらい寂しさ瞳に隠して微笑んだの。出会いの奇跡を今抱きしめて見つめ合ったら強くなれる。これを愛と呼ばないとするなら今どれを愛と呼ぶの。
ตอนที่ ยี่สิบสี่ คำสัญญา
สิ่งที่เจ้าพวกนั้นพูดเป็นเรื่องจริงเหรอ คิดว่ามันจะมาจริงๆหรือเปล่านครหลวงนะ
ข้าจะคืนพวกผู้หญิงให้ เท่านี้ก็จบแล้วนะ ข้าจะไม่ไปหมู่บ้านคณะแล้วล่ะ
หมู่บ้านนี้เปลี่ยนไปแล้ว จำวิธีการใช้อาวุธของพวกโนบุเซริได้ ยามที่ศัตรูปรากฏตัวก็ได้ทำในสิ่งที่สมควรทำ ถ้าหากข้าเป็นผู้ปกครองแล้วก็จะไม่ยอมปล่อยชาวนาติดอาวุธอันตรายเช่นนี้เอาไว้หรอก
งั้นก็ต้องลงมือเท่านั้น ถ้าเพื่อปกป้องท้องนาแล้วแล้วก็พวกเราจะสู้ใช่ไหมทุกคน
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเอาเลย
นครหลวงยิ่งใหญ่ขนาดไหน พวกเจ้ารู้บ้างหรือเปล่า
แล้วที่ว่ายิ่งใหญ่น่ะมันขนาดไหนกันล่ะ
นครหลวงก็คือยานรบเต็มรูปแบบที่เคยเป็นกำลังหลักให้กับมหาสงครามในอดีตยังไงเล่า
ยานรบเต็มรูปแบบเรือยักษ์นั่นน่ะเหรอ
ถูกต้องแล้ว
ถ้าของแบบนั้นมามีหวังหมู่บ้านต้องพินาศในช่วงอึดใจแน่ๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำมาไม่มีความหมายอะไรเลย
พ่อพูดแบบนี้อีกแล้วนะ
ทำไมถึงมีแต่พวกเราที่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้
ก็พวกเรากำจัดโนบุเซริไปถ้าหัวหน้าจะโกรธก็ไม่แปลกหรอก
จะยังไงก็มีแต่ต้องลงมือเท่านั้นถ้าต้องตายเหมือนกันอย่างน้อยก็ขอให้ได้สู้ก่อนตายเถอะ
พวกเราจะทำสงครามจริงๆหรือเนี่ยอะ
อ๋อยังไงดีอะ
นั่นดิ
เออ เออเออเออช่วยไปพาพรรคพวกของท่านมาเสริมกำลังได้หรือเปล่า
ว่าไงนะ
ขออภัยด้วยขอรับแต่มีท่านซามูไรคนเดียวมันใจแป้วยังไงไม่รู้คือว่าท่านแม่ทัพคนนั้นเนอะ
จริงด้วยนะ
จริงด้วย
เป็นท่าน
เป็นท่านซามูไรผู้นั้นล่ะก็
พวกเราไม่ต้องการอาจารย์หรอก
เอ๋
ท่านซามูไร
มีอะไรเหรอ
ท่าทางจะหลงเสน่ห์ดาบนั้นเข้าเต็มเป่าแล้วนะ
แผนการราบรื่นดีขอรับ หากมีรับสั่งจากเสียงท่านอามานุชิมันก็จะทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างขอรับ
เฮ้ยกวนอกกวนใจชวนเสียเวลากันทั้งนั้นเลยสินะ ทั้งซามูไรทั้งชาวนา
ที่ดินหลังกำจัดหมู่บ้านคณะไปแล้วจะทำยังไงดีขอรับ
แน่นอนนครหลวงจะเข้าไปดูแลเอง ก็ให้เจ้าเมืองที่ไหนเช่าไปแล้วเก็บค่าเช่าที่กันแล้วกัน
ยอดเยี่ยมมากขอรับ
ท่านอามานุชิ
อืม
ทัพหน้าที่ส่งไปหมู่บ้านคณะขาดการติดต่อไปแล้วครับ พวกที่ส่งไปสอดแนมบอกว่าทัพหน้าดูเหมือนจะถูกพวกชาวนาจัดการในซากศพที่กองทัพถมกันอยู่ในภูเขาถูกลูกศรหลายดอกทิ่มแทงแล้วก็มีร่องรอยถูกไฟเผาด้วยครับ
อะไรกัน
โหดร้ายเหลือเกินนะ
แต่สถานการณ์แบบนี้เราก็ได้ข้ออ้างในการลงมือเปิดศึกแล้วนะขอรับ
ก็นะชาวนาที่รู้จักวิธีทำสงครามนี่น่ากลัวจริงๆเลยนะ
ต้องอุดอู้อยู่ข้างในตั้งนาน
ข้าหิวแล้วเจ้าค่ะ แหมอีกแล้วเหรอ
ถามหาท่านอามานุชิอย่างนั้นเหรอท่านว่ามาที่นี่แล้วก็จากไปแล้ว
เมื่อไหร่เหรอ
ก็เมื่อวานซืนน่ะ เพื่อนร่วมอาชีพนี่ดูท่าทางจะได้ยินเรื่องราวของพวกเราไปแล้วสิ
หืม
ก็ท่านอามานุชิประทานหน้าที่คุ้มกันให้พวกเราแล้วนะสิรีบไปจะดีกว่ามั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราเนี่ยนะออกเดินทางมาเพื่อฆ่าอามานุชิต่างหากแล้ว
อ๋อ
อะไรมีอะไรน่าขำ
เปล่าหรอกต้องเสียมารยาทจริงๆก็ถ้าเล่นพูดขวานผ่าซากแบบนี้ก็เลยเผลอไปต้องขออภัยด้วยนะ
ท่านซามูไรคนนี้พูดจาน่าขำจริงๆนะ
เฮ้ยไม่ต้องหัวเราะ
อุ้ย
อูเขียวเป็นวายร้ายที่สวมหน้ากากพ่อพระ
กิคุจิโยะ
แม่ด้วยพวกนี้สิ
นี่
เจ้าหมอเนี่ยมันบ้าๆบอๆน่ะ อย่าไปถือสาหาความเลยนะ
ว่าไงนะ
โอ้
เออ
เฮ้คังเบ ทำไมถึงไม่บอกความจริงให้เจ้าพวกนั้นรู้ล่ะ
ถึงพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอก
เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน
ว้าว
อะไรกันนะท่านลุงเนี่ย
ซาลาเปาหนามล่ะ อืมอืมโอ้อร่อยเป็นบ้าเลยอ่ะ
ซาลาเปาหนามเหม็นจังเลยเจ้าค่ะ
เออหมู่บ้านของข้าชอบปลูกเจ้านี่แหละหิวข้าวเมื่อไรก็ใช้เจ้านี่แหละกินประทังชีวิตถึงกลิ่นจะแรงแต่เนื้อในอร่อยอย่าบอกใครเลยนะ
ไหนขอลองชิมสักนิดสิ
เฮ้ยคุณเฮนี่กินได้กินดีเลยนะ
อืมอันนี้ก็อร่อยดีเหมือนกันนะขอรับ
อร่อยจริงเหรอ
อืม ริคิจิเอากลับไปหมู่บ้านด้วยสิมันโตได้ดีในที่แห้งแล้งนะเอาเป็นของที่ประจำหมู่บ้านคณะไปเลย
ข้าได้กลิ่น
ก็กลิ่นซาลาเปาหนามนี่ไง เฮ้พวกแกก็มากินด้วยกันสิ
อ๋อนี่มัน สงสัยจะเป็นซากการต่อสู้ระหว่างพวกโรนินกับโนบุเซริละมั้งครับ
ไม่มีรอยดาบนี่
นี่มันถูกยิงด้วยปืนใหญ่นี่ขอรับ
สภาพน่าสังเวชจริงๆ
โอ้ เละเทะไปหมดเลยนี่หว่า
เฮฮาจิ มีอะไรที่ดูท่าทางพอใช้ได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิขอรับ
ไอ้นี่เป็นไงล่ะ
ฮะ
อยากได้ของใหญ่ๆไม่ใช่เหรอ
โอ้
อืมอืม
โอ้
พังแล้วล่ะเจ้าค่ะ
แบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วสิ
ใช้ไม่ได้หรอกขอรับ
คิดอย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะ
ท่านโกโรเบ้ ท่านกรุณานำทางให้ข้าหวนกลับมายังหมู่บ้านสินะขอรับ
เออ ถูกนำทางมางั้นเหรอ
ข้าตั้งใจว่าจะกลับมากล่าวคำอำลาครั้งสุดท้ายก่อนจะออกเดินทางไปยังสมรภูมิพอกลับมาก็เห็นคนจากนครหลวงอยู่ที่นี่พอดี หากนี่ไม่ใช่การนำทางแล้วจะเป็นสิ่งใด
ท่านซามูไรแล้วคิราล่าล่ะ
อยู่กับพวกท่านอาจารย์ขอรับ
เออ ข้านึกว่าเด็กคนนั้นออกติดตามท่านซามูไรหนุ่มน้อยผู้นี้ไปเสียอีกนะ
ที่ดาวารีเนี่ยเหรอคะ
ท่านยายนี่ประสาทช้าจริงๆนี่
โอคาระน่าจะรู้อะไรบ้างนะฮะ
คนที่พี่สาวที่ดาวาลีคิดถึงคนึงหานะเป็นท่านซามูไรคนละคนกัน
ใครอ่ะ
เป็นไงบ้าง
น่าจะบินได้นะขอรับ
ดีมากทันทีที่การซ่อมเสร็จสิ้นเราจะมุ่งหน้าไปยังนครหลวง
รับทราบขอรับ
มีหน้าล่ะ ดูท่าทางนี่จะเร็วกว่ายานลำก่อนจริงๆนะขอรับ แม้จะไม่อาจฟันคนแต่ใช้เป็นพาหนะก็นับว่าไม่เลว
เพราะนครหลวงไม่คอยท่าเราแล้วนี่นะ
อย่างนั้นก็ใกล้แล้วสินะ
อืม
กี่ปีแล้วนะที่ไม่ได้บุกเข้าฐานทัพโหดๆแบบนี้ ถ้าตอนนี้คุณโกโร่อยู่ด้วย คงบอกว่าไปขายชีวิตกันเถอะแล้วนะขอรับ
โอ้ขายให้ก็ได้หากเป็นนักรบที่แท้แล้วก็หวังจะได้ตายในสมรภูมิรบนี่ละ อ๋อ
อ๋อโคมาจิอยู่ดีๆเป็นอะไรไปนะ
ข้าไม่อยากให้ท่านลุงต้องตายนี่เจ้าค่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ที่ข้าพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันแบบว่าเรียกว่าเป็นความเพ้อฝันของลูกผู้ชายนะ ใครจะกล้าทิ้งเจ้าไปตายกันเล่า
จริงนะเจ้าค่ะ
งั้นเอาแบบนี้ก็ได้ ช่วยรับฝากไอ้นี่ไว้ทีนี่คือหลักฐานความเป็นซามูไรของข้า
ถามตระกูลที่ขโมยมา
ไม่ได้ขโมยมาเก็บมาตั้งหากอ่ะเรื่องนั้นจะยังไงก็ช่างมันเถอะ จะเป็นคนคนแรกที่ออกปากยอมรับว่าข้าเป็นซามูไรดังนั้นข้าก็เลยอยากฝากหลักฐานของข้าไว้กับเจ้าไงล่ะข้าจะต้องกลับมาเอาคืนแน่ข้าสัญญานะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ถ้างั้นท่านลุงต้องสัญญากับข้าข้อหนึ่งนะเจ้าค่ะ
โอ้อะไรก็ว่ามันเลย
ท่านลุงถ้าข้าโตขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ท่านลุงต้องเป็นเจ้าบ่าวให้ข้านะเจ้าค่ะ
เฮ้ย แต่ร่างข้าก็เป็นซะอย่างนี้แม้แต่จะเกี่ยวข้าวยังทำไม่ได้เลยนะ
ข้าชอบท่านลุงมากเลยเลยเจ้าค่ะรับรองว่าข้าจะหาเลี้ยงท่านลุงเอง
ข้าจะร้องไห้แล้วจะยอมรับข้าเป็นเจ้าบ่าวจริงๆนะเหรอฮะ
จริงเจ้าค่ะ
ว้าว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 โตเร็วๆเข้าละหนูโคมาจิข้าจะได้เป็นเจ้าบ่าวแล้ว <laughs> ชัยโยจะได้เป็นเจ้าบ่าวแล้วโตเร็วๆล่ะโตเร็วๆ
เจ้าเคยไปนครหลวงมาก่อนหรือเปล่า
เคยไปกับนายท่านหนหนึ่ง
การคุ้มกันยังเหมือนสมัยมหาสงครามหรือเปล่า
โดยมากเนี่ย
อืม จะทำไงกับห้องเครื่องหลักดีนะ แต่ทิ้งซักก็ได้นี่นะขอรับแต่ถ้าซีซัวตกลงพื้นไปแล้วก็พื้นที่แถบนี้ทั้งหมดจะเหี่ยวเฉาแห้งเลยนะขอรับ
ก็แปลว่าพื้นดินที่เลี้ยงข้าวที่คุณเฮชอบมากจะต้องหายไปด้วยนั่นสิขอรับ
นั่นสิขอรับต้องพยายามเพื่อข้าวแล้วสิ
ห้องเครื่องหลักก็ให้คุณเฮเป็นคนจัดการไปท่านคังเวและพวกเราจะบุกโจมตีเช่นไรดีมีมาตรการเช่นไร
ไม่มี
อ๋อ
อ่า
ไม่มี หรือขอรับ
คราวนี้เราคงหนีไม่พ้นความตายแล้วล่ะ นี่ก็ดึกมากแล้วจะไปนอนพักผ่อนเถอะ
ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วค่ะหากมีธุระก็กรุณาเรียกข้านะคะ
เป็นเด็กดีนะขอรับ
อย่างน้อยต้องขอชมอูเคียวสักเรื่องนะขอรับว่ามีตามองผู้หญิงที่ดีจริงๆ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าแบ่งแยกศัตรูแทบไม่ออกแล้วนะขอรับ สมัยที่พวกเราอยู่บนโน้นมิตรและศัตรูแยกจากกันชัดเจน
อาจจะไม่ใช่สมัยที่ทำสงครามกันด้วยดาบอีกต่อไปแล้วก็ได้นะ ริคิจิ
ขอรับ
ทันทีที่การซ่อมบำรุงเสร็จสิ้นพวกเราจะออกเดินทางเลยไม่รอให้ฟ้าสาง
อ๋อ
ดูแลเด็กกับผู้หญิงด้วยพาพวกเขากลับไปหมู่บ้านอย่างปลอดภัยด้วยล่ะ นั่นคือหน้าที่ของเจ้า
อ๋อขอรับ
ท่านคัตสึชิโร่ ตรงนี้จัดการเรียบร้อยหมดแล้วครับที่เหลือจะทำยังไงกันดี
ไม่ต้องหรอกพวกเราทำสิ่งที่พอจะทำได้หมดแล้วต่อไปพวกเราจะผลัดยามเฝ้าสามผลัด
ขอรับ
ข้าจะไปยืนยามอยู่ที่สะพานฝั่งโน้น ถ้ามีอะไรเคาะไม้สัญญาณเรียก เข้าใจนะ
ขอรับ
เตรียมการพร้อมหรือยัง
ขอรับ ท่านซามูไรไม่มีอะไรผิดปกติขอรับ
อืม
ท่านลุงอะเจ้าคะ
ไปซะแล้วล่ะจ้ะ
แต่ข้ายังไม่ได้บอกท่านลุงเลยว่าให้ไปดีมาดีอะเจ้าค่ะ
ท่านธิดาวารีก็ไม่ได้รับอนุญาตให้พูดเหมือนกัน
เอ๊ะ ท่านพี่ลูกแก้วเป็นอะไรไปเจ้าคะ
อีกไม่นานสงครามจะเริ่มขึ้นแล้วแท้ๆแต่ข้ายังทรมานใจในที่นี้นับว่ายังอ่อนหัดเหลือเกิน ท่านธิดาวารี ข้าตัดสินใจแล้วว่าจะอดทนแท้ๆช่างโง่เง่าเหลือเกินท่านพูดแต่สิ่งที่สวยงาม ถ้าพูดแบบนั้นออกไปก็น่าสงสารจิตใจของท่านที่หลงรักบุรุษผู้นั้นนะคะ แต่ว่าถ้าข้าพูดออกไปแล้วก็คงจะไม่มีทางหยุดได้แน่ๆต่อไป ข้าก็คงจะอยากบอกให้เขาได้รับรู้ได้ร่างกาย
ต้องภาวนาสิคะท่านพี่สวดภาวนาสวดภาวนาว่าเขาต้องกลับมาแน่ๆนะคะท่านพี่พวกเราเป็นมิตรแห่งวารีการสวดภาวนาคือหน้าที่นะเจ้าค่ะต้องทำงานให้สำเร็จสิเจ้าค่ะ
จริงอย่างที่น้องพูดนะ โคมาจิ
มุสเกะตื่นสิ
อ้าวโอ้ย
อะไรอะฮะ
อะไรขึ้นเนี่ย
ท่านผู้เฒ่า ท่านผู้เฒ่า
ลงมือได้แล้ว
อ๋อไปซะ
สงบใจหน่อยที่นี่คือฐานทัพไม่ต้องหวาดกลัว
ดูเหมือนปืนใหญ่จะถูกสะท้อนกลับมาครับถ้าหากว่านั่นไม่ใช่ซามูไรที่แท้ และนั่นไม่ใช่ดาบคงเป็นไปไม่ได้แน่
ซามูไรเหรอ
ว่าแล้วเชียว
การใช้ปืนใหญ่ในตอนนี้มันจะอันตรายไม่ใช่นะครับ
อ่า
ขออภัยด้วยครับสมัยมหาสงครามในอดีตคนที่สามารถจมฐานทัพนี้ได้ก็มีแต่ซามูไรเท่านั้น
ตั้งใจจะทะเลาะกับข้าซะจริงเลยนะ ช่วยไม่ได้ ใช้ซามูไรเครื่องจักร ทุกคนอรุณสวัสดิ์ เจ้าพวกนี้จะฟังแต่สิ่งที่ข้าพูดจริงๆนั่นเหรอ
เชิญทดลองดูได้ตามสบายขอรับ
ถ้างั้นขอมือ <laughs> ดีจังเลยนะงงเอาจังเลย <laughs> ลองดูสิหน้าตาและสมองชะมัด
รับสั่งได้ยอดเยี่ยมมากขอรับ
สมัยที่ข้าเป็นชาวนานะแสนจะเกลียดชังไอ้เจ้าพวกนี้จริงๆแต่พอไร้พิษสงแล้วก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะ
แค่หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านเดียวไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้พลรบขนาดนี้เลยนี่ครับ
ออมือให้ไม่ได้หรอก ถ้ารถย่อนผ่อนปรนให้หน่อยก็จะโดนอีกฝ่ายเอาเปรียบอยู่ร่ำไปไม่ใช่เหรอคิดซะว่าได้มีการทำเพื่อผลประโยชน์ก็พอแล้ว อย่างเช่นว่าการสังหารทูตหลวงเป็นต้น
กองที่หนึ่งบุกโจมตี
เอ้ย
ตั้งใจหน่อยสิ
ขอขอรับ
เปลี่ยนความแค้นที่ถูกข่มเหงเรื่อยมาให้เป็นความโกรธระเบิดออกไป
ขอรับ มากันแล้ว
ใช้ลูกปืนที่ชิงมาจากโนมุเซริคืนไปให้พวกนั้นเลย
อ๋อโอ้ยสำเร็จแล้ว <laughs> เย้
อย่าประมาทเตรียมการยิงนัดที่สอง หามคนเจ็บเข้าไป
ทำใจดีๆไว้อะ
ไม่รู้จักเข็ดเลยนะ
ชนะไม่ได้หรอกไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่มีวันเอาชนะของแบบนั้นได้หรอก เอ้ยเออทาเคซึจิโร่ขอรับข้างหลัง
ท่านอามานุชิขอรับ ดาบซานคันโตพุ่งมาจากเบื้องหลัง
ฮะดาบสันคันโตเหรอ
ย่า ลูกผู้ชายน้ำคิคุจิโยจะขอลุยแล้ว
隠れ家に住んだ沖縄がただ遠くを見つめていた。赤ん坊は泣く母親から温かさだけ求めて。誰かの罰と誰かの罪を償いながら生まれる。救いようのない未来なんてない。今は静かに過去に綺麗事だけを並べて、綺麗事だけで嘘ついて、かかり降る雨の中何かが浮かび消えてく。
ตอนต่อไปร่วงหล่น
โอคาระจัง วันนี้ข้ามีข่าวสำคัญจะมารายงานทุกคนละเจ้าค่ะ ข้าน่าทำสัญญาตกลงจะอยู่กินเป็นคู่สามีภรรยากับท่านลุงแล้วนะเจ้าค่ะ <laughs> ข้าโตเป็นผู้ใหญ่เมื่อไหร่แล้วจะจัดงานแต่งงานนะเจ้าค่ะจะขนซาลาเปาหนามที่ท่านลุงชอบมาฉลองด้วย ท่านลุงเอาชนะนครหลวงแล้วต้องรีบกลับมานะเจ้าค่ะข้าจะหุงข้าวขาวๆคอยท่านกลับมาให้กินเยอะๆเลย ท่านลุงบอกว่าอาหารหิ่งห้อยที่พวกเราทานกันอยู่เป็นประจำอ่ะอร่อยดีแต่คิดแบบนั้นจริงๆเหรอเจ้าคะก็นั่นน่ะเป็นน้ำต้มผักแล้วก็ใส่ปลายข้าวขาวลงไปต้มแค่นิดเดียวข้าวนั้นน่ะมองดูเหมือนหิ่งห้อยแล้วก็เลยเรียกว่าอาหารหิ่งห้อยเจ้าค่ะ สำหรับพวกเราแล้วมันก็เป็นแค่ความทรงจำที่ขมขื่นสมัยที่พวกเราต้องทนทุกข์ยากเพราะถูกโนบุเซริรังแกก็เท่านั้นเลยเจ้าค่ะโอคาระจังในงานแต่งงานของข้าช่วยเป็นเพื่อนเจ้าสาวขึ้นไปพูดอะไรหน่อยนะเจ้าค่ะถ้างั้นไปก่อนนะเจ้าค่ะ